ครับ สวัสดีครับ ผม นายพลชัยค้ากระบือครับปัจจุบันอายุ หกสิบสาม ปี มีอาชีพรับจัดโต๊ะจีนนอกสถานที่ ผมมีอาการที่ไปทำโต๊ะจีนอยู่ ก็เลยไปเดินไปเข้าห้องน้ำมันปัสสาวะไม่ค่อยไม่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 พุ่ง ก็ทนอยู่พอเสร็จงานก็ ไปปัสสาวะอีกทีหนึ่ง ปรากฏว่ามันปัสสาวะไม่ออก เป็นเลือดออกมาซิบๆเลยปรึกษาเพื่อนเพื่อนดู เพื่อนหนึ่งบอกว่าแบบนี้มันเป็นต่อมลูกหมากโต เพื่อนก็แนะนำเราว่าต้องไปที่ตรวจที่โรงพยาบาล เพราะว่าเราไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย ถ้าเราไปเข้าโรงพยาบาลไปผ่าตัดเราจะเป็นแบบไหน มีอยู่สองรายที่เพื่อนกันที่ผ่าต่อมลูกหมากแล้วไม่รอดเลย ก็เอ๊ะเราจะทำยังไงดี ก็มีพอดีมีแฟน มาบอกว่า ไปเอาสมุนไพร โทเมซิงพลัสมากินดูดิของด็อกเตอร์เขาดีอยู่ ให้แฟนไปซื้อมาเลย กล่องนึงก่อน ทานเลยสามเวลาเลยครับ เช้ากลางวันเย็นเวลาละสองแคปซูล อาทิตย์หนึ่งฮะปัสสาวะที่ที่ขัด มันก็ค่อยเบาบางลง แล้วก็ไม่ค่อยมีเลือดออกมา การปวดการเจ็บก็หายไป รู้สึกว่าพอใจในในสมุนไพรตัวนี้มาก พอดีทานไปสามเดือนอาอาการก็ดีขึ้นมาแล้ว ก็มี น้องที่ เป็นตัวแทนมาแนะนำมี Tomazing Plus สองขึ้นมา เป็นตัวที่เข้มข้นที่ดรท่านทำขึ้นมาใหม่เข้มข้น เมื่อก่อนจากเราทานวันละหกแคปซูล แต่เดี๋ยวนี้เรามาทานวันละ สองแคปซูล ก็ประหยัดเราลงราคาเดียวกัน แต่ประหยัดเงินเราได้ ตอนนี้ก็ดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับตามลำดับที่ได้ทานมาครับ ตอนนี้สบายใจ ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล มันมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเรายกอะไรออกจากอกของเรา เพราะเราเป็นความกังวลมาก เพราะเรามีธุรกิจที่จะต้องดูแลอีก ผมคิดว่าผมจะต้องทานโทเมซิงพลัสตัวนี้ไปเรื่อยๆตลอด เพราะผมรู้สรรพคุณคนที่เป็นโรคตัวนี้ทรมานมาก เวลาปวดเวลาเจ็บขึ้นมานี่ไม่มีใครที่จะช่วยเราได้เลยสำหรับคนที่มีอาการเหมือนอย่างผมนี่นะครับ ผมอยากแนะนำเลย อยากให้เพื่อนๆได้ลองเลยครับ สุดท้ายนะครับ ผมอยากขอบคุณดรณัฐพลโพธิ์วิจิตรที่ท่านได้นำสิ่งที่ดีมาสู่ให้ชาวโลกและคนไทยได้ทานของที่ไม่แพง ผมประทับใจมากครับ ที่สิ่งดีๆที่อย่างนี้เข้ามาสู่ในประเทศไทยครับผม